อ่า <coughs> เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ Serpico หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ทำเต็มนะครับ สเต็ปรถเบา ล็อกโครงเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่งนะครับ เริ่มจากข้างบนนะครับ แผงคอบนล่างมีเนียมเจาะนะครับ แล้วก็ประกับ เอ้ย <coughs> กัดโดมิโนแท้เบิกนะครับ ฝาแอน อันนี้แผงคอ เบิกแท้เบิกนะครับ อันนี้ประกับ ซี อาร์ แท้เบิก ปั๊มฐานดำแท้เบิก ถัง ปาดมีเนียม ปุลังสิตนะครับ แท้เบิก เบาะ ปุลังสิตมีเนียมเบิก จุดสี สี ทู เค นะครับ โชคเออร์ลิน แท้เบิก นะครับ แล้วก็ชุดล้อ ชุดโซ่ทอง ล้อของเอสตองนะครับ หน้า สิบเจ็ด หลัง สิบแปด เบิก ยางหลังโปร้อย ดอกเต็ม นะครับ ยางหน้า ไอ แซด อาร์ ไอ อาร์ ซี นะครับ เอียร์กิฟดอกเต็ม นี่มีเนียม ขาตั้ง มีเนียม ขบูหัวใจไคหินนะครับ ขบูใหญ่ สามสิบแปด มิล อันนี้แท้เบิก โครงแข้งเบิก <coughs> มีของเดิมให้นะครับ ปั๊มล่างนิชชินแท้เบิกจานไส้ทอง ฐานดำนะครับ ฝาคัดเซอร์ตึกนะครับ ทำ powder coat เสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า เบิก ลูกแหวนเบิกใหม่มาแล้วครับ ข้อ ยืดหนึ่งมิล เบิก เบิกใหม่ ท่อของเล็กนน ไทเทนะครับ ทั้ง ทั้งใบ คอปั๊ม ท้ายปั๊ม จุกไทเทนะครับ ปลายคาร์บอน ดุมหลังแดดเบิก เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ รถ จอดไม่ได้สตาร์ทมาประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ คันนี้จูนออกเทนนะครับ ทีเดียวติดนะครับ รถจอดเป็นเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้สตาร์ทเลย ไฟท้ายกับบังโคลนท้ายมีให้นะครับ